ต้มมะเขือยักษ์พี่น้องเบิ่ง หน่วยใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีหลีอีหลอ เดี๋ยวสิไปเอาทัพพีมาตักให้เบิ่งก่อนเด้อ เตาแก๊สก็หมดซะแล้ว เหลือนิดเดียว เดี๋ยวเราค่อยเติมเนาะ แต่ว่าลูกใหญ่จริงๆ พู้นนะ เบ้อเร่อเต้อเลย นี่ หน่วยเดียวนี่ เบ้อเร่อเต้อเลยนะ ลูกใหญ่เขาอะ นี่ กินลูกเดียวก็ตำอิ่มไหมพี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นลูกเล็กรองลงมาเนาะ นี่มีสามลูกเด้พี่น้องดู ดูมะเขือใหญ่ นี่มีสามหน่วย แบบใหญ่มากเนาะ นี่อีกลูกหนึ่ง ทั้งหมดมีสามหน่วยเนาะ เก็บมาทั้งหมดมีสามหน่วย แต่ลูกนี้ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่กว่าเพื่อนไหนๆ เลยเนาะ ต้มหน่วยเดียวคืออิ่มไปคาบหนึ่งมื้อหนึ่งเลย เปิดน้ำล้างผักแล้วก็มาดูอ่างปลาเรา ถ่ายคลิปจ้า เอา ลืมปิดตัวนี้ก็ล้นนะสิคะ นั่นโอ่งดินเด้อพี่น้อง ใส่โอ่งดิน ไปอาบน้ำเลยลูก มันร้อน ตื่นขึ้นมาอาบน้ำเลย ว้าย ตัวอะไรไม่รู้กัดมดนั่นแหละ ไป อาบน้ำเลย นี่ เอาผักตบ เอาอันผักไอ้กันจองมาลอย เพราะว่าให้ปลาเขาได้พึ่งพิงเนี่ย เราจะลองอาศัยน้ำโดยไม่มีดินน่ะ มันจะรอดไหม แต่มันก็รอดนะ เพราะว่า ใช่ เพราะว่ามันขึ้นมากินอาหารปกติ น้ำมันไม่เน่า เพราะว่าเราล้างก่อนแล้วเราค่อยมาแช่ลงเนาะ ผักกันจองพี่น้องเบิ่ง แล้วก็ตะไคร่น้ำเนาะ นี่เราทดสอบแบบไม่ต้องใส่ดินนะ ว่าผักกันจองนี่สิสามารถอยู่ได้โดยบ่มีดินบ่เนาะ ปรากฏว่า อ้าว เขาก็ไม่ตายนะพี่น้อง รากเขาก็ลอยอยู่ในน้ำนะ เอาออกซะลูก เต็มแล้ว เอาลงเลย เออ เสร็จแล้วเขาก็ไปอาบเลย น้ำเปิดใหม่ๆ เย็นฉ่วยๆ ฉ่วยๆ เลย มะเขือเท่ากำปั้นนี่ ข้าวหอม เท่ากำปั้นข้าวหอมนี่ หน่วยใหญ่มากเลยอยู่ในหม้อนึ่งน่ะ จะต้มมะเขือซุปตัวนี้นะ แล้วก็จะทอดตับไก่ หนูปิดละครหรือยัง หนูปิดละครหรือยัง ถ้ามาจบแล้วก็ไปดูน้องทรายสิ โอเค น้ำล้นหรือยังเนี่ย โอ้ นึ่งข้าวสุกแล้ว โอ้ น้ำล้น หอม หอม หอมมาถือกล้องแล้ว ไปใส่หม้อนึ่งให้แน่จักบาทเร็วๆ เร็ว บ้านในล่างฮอดถ้วยอยู่พุ่นนะ ตื่นสายแล้วหดน้ำต้นไม้อ้อมบ้านแล้วไปจ้องใส่อัน เดี๋ยวน้ำล้นแล้ว เทน้ำเข้าอ่างก่อน
อาบตอนเที่ยง มันหนาว มันหนาวดัง มันหนาว มันไม่ใช่ยามร้อน มันเป็นยามหนาว หนาวจริงๆ หนาวจริงนะ 3 นาทีแล้ว
กี่นาทีคะ
3 นาที
3 นาที เอาให้ได้ 5 นาที
หนาว
โอ้ย น้ำเต็มโอ่งแล้ว
ไปแล้ว
จะได้มาล้างถ้วย นี่ต้มมะเขือ เดี๋ยวจะทอดตับไก่ให้ข้าวหอม นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว อุ่นแล้ว อันนี้ใบมะกรูดที่เราตัดออกครึ่งนึง เหลือครึ่งนึงเนาะ กำลังปลง แล้วก็ต้นดอกไม้พุทธรักษา ตัดออกครึ่งนึง เหลือครึ่งนึง กำลังปลงคือกันพี่น้อง นั่นบักม่วงค่ะ เฮ้ย ม่วงเขียวเสวย นั่นล่ะ เป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮา นี่กล้วย กล้วยเครือหนึ่งกำลังตรงแล้ว เหลี่ยมกำลังหลบ เดี๋ยวเบิ่งเครือนี้ก่อน เราล้าง เรารดน้ำเพื่อให้เขาไม่ขาดสารอาหาร ไม่ขาดน้ำเนาะ <coughs> มดแดงมันใช่ แล้วมันอยู่ติดทาง เราก็เลยไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ แต่ว่าต้นนู้นอ่ะ มันเคยมีต้นแม่ต้นใหญ่เขาอ่ะ 12 หวีน่ะเนาะ แต่รอบนี้อะเป็นลูกเขา เพราะว่าต้นแม่มันนั่นหมดรุ่นไปแล้ว มันเป็นต้นลูก ให้ยายไปให้ไทบ้านก็หลายเติบแล้วเด้ หลายต้นละ พี่น้องเพิ่นก็มาเอาไปหลายต้นละ นี่ต้นมะม่วงนะพี่น้องบ่ นี่เกษตรกรบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บ่อึดอยากอึดกินดอกพี่น้อง อีสานบ้านนาเฮา อันนี้ก็เป็นยานาง ยานาง โอ้ เหนื่อยมากเลย เอาวิ่งหนีไปไหนล่ะ ให้มาอาบน้ำ ห่วงละคร ไปเบิ่งละครก่อนเด้อ ว่าซั่น กลับไปแล้วพี่น้อง ละครบ่ทันจบแล้วบ่ทันอยากอาบ นี่ต้มสามหน่วยอิ่ม นี่มะเขือ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ดูสิพี่น้องดู สามลูกก็ต้มอิ่มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทอดตับไก่อยู่นะ เอาฟืนใส่ไปก่อน พอดีเตาแก๊สเบิดเนาะ จริงๆ มันทอดในบ้านก็ได้นะ มีกระทะไฟฟ้าอยู่ แต่เราไม่อยากให้มันกระเด็นใส่พื้นเนาะ มดมันเจาะ ของที่เป็นมันๆ ที่อะไรอะ แล้วมันปูกระเบื้องเนาะ บ้านใหม่ๆ เราไม่อยากให้พื้นมันเปื้อน เราก็เลยเลือกที่จะมาทำกินข้างนอก แล้วก็นึ่งข้าวหุงปลาด้วยฟืนของธรรมชาติเราเนาะ ต้มสามหน่วยก็อิ่มพี่น้อง หอมบ่กินหลายดอก อิ่มเลยล่ะ เต็มถ้วยเลย สามหน่วยนี่เนาะ โอ้ สุดยอด แล้วก็ดีใจมากเลยที่เขาหน่วยใหญ่เนาะ เมื่อวานนี้ก็เอามาใส่ผักดองผักส้ม ยังไม่ได้ไปชิมเลยส้มผัก เดี๋ยวกินป่นบักเขือกับส้มผัก สิเอาไปให้พี่น้องเบิ่งว่าส้มผักเฮาเอาใส่น้ำข้าวหม่า ข้าวแช่น่ะ ที่เราแช่ข้าวเหนียวน่ะ มารินใส่คืนหนึ่ง ตื่นขึ้นมามันก็จะเป็นส้มผักดองของเฮาเรียบร้อยเนาะ ส้มผักดองก็คือผักหอมกับกะหล่ำ เฮาคั้นบีบน้ำเกลือออก ให้มันความหืนความขมมันออก แล้วเฮาก็แช่น้ำข้าวแช่ข้าวเหนียวไว้หนึ่งคืนเนาะ แล้วก็รินน้ำเปล่าน่ะ รินน้ำที่เฮาแช่ข้าวหม่าไว้ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงน่ะ มารินใส่ไว้ ประมาณคืนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมา ผักส้มผักดองที่เฮาคั้นไว้มันก็จะเป็นพอดีพี่น้องอะ ขอบคุณลงที่คลิปนี้แหละเนาะ ที่มะเขือยักษ์สามลูกนี่แหละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะ